ครับแล้วนี่ก็เป็นวิดีโอ วิเคราะห์ก่อนซ่อม ของ Spark 135 คาบูคลัตช์มือนะครับ ของคุณณัฐพงศ์ครับ ก็ คันนี้มาเมื่อวานนี้วันนี้ก็เลยถอดมาดูนะครับ ก็ มี ให้เปลี่ยนนะครับให้เปลี่ยนเสื้อนะครับเสื้อลูก อันนี้เจ้าของก็ซื้อมาเองความประสงค์ เขาก็อยากได้ตัวนี้ก็เลยซื้อมาเองนะครับก็ไม่เป็นไร ซื้อไว้แล้วก็ มาช่างสอนก็ทำให้นะครับมีประเก็นมี นะครับ มีน้ำเครื่องมา ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี ซื้อแกนโชคมาให้ด้วยให้เปลี่ยนด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนให้ ครับก็ตามราคา ก็เดี๋ยวจะมี รื้อแล้วก็มีรื้อถอดมาแล้วนะครับถอดมาแล้วมาเช็คดูว่าฝาสูบดีนะครับไม่เสีย แกนสลักไม่หลวมไม่คลอนนะครับแล้วก็มีวาล์วก็ใช้ได้นะครับ ตูดวาล์วก็ไม่ลายนะครับตูดวาล์วไม่ลายก็ใช้ได้แล้วก็บ่า ปีกวาล์วก็ไม่ทรุดครับปีกวาล์วไม่ทรุดก็โอเคก็จบก็ผ่านครับ ครับส่วนฝาสูบก็ เดี๋ยวช่างสอนก็อาจจะล้างหน้าให้นิดหน่อยมันมีคราบอะไรพวกนี้ไม่ค่อยดีครับเดี๋ยวช่างสอนก็จะล้างหน้าให้นะครับ แล้วก็มีเปิด นี่ครับ เปิดขอบ ขอบตะเข็บบ่าวาล์วนะครับช่างสอนก็เก็บขอบตะเข็บให้นะครับไอดีไอเสียเก็บให้หมดเลย นะครับ นี่ครับทางเข้าไอดี ทางออกไอเสียก็มีเก็บขอบตะเข็บให้นะครับ ไม่มีรอยแล้วครับ แล้วก็ปั๊มน้ำเสียนะครับ ปั๊มน้ำนี่ซีลไม่รอดแล้วครับ ซีลนี่ครับกดแล้วยุบได้เลยครับเนี่ยยุบได้นี่พองหมดแล้วครับ ก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุดเลยครับทั้งแกนนี้ก็เป็นรอยเอามือเอานิ้วลูบแล้วสะดุดอย่างเงี้ยเป็นรอยนี่ก็ใช้ไม่ได้ครับประเก็นขาดหมดแล้วครับและอีกด้านหนึ่งของปั๊มน้ำก็คือลูกปืนก็หมดสภาพแล้วนะครับเอามือกดแล้วหมุนคืดคืดคืดนิ้วนี่ใช้ไม่ได้ครับ พวกโอลิง ปั๊มน้ำอะไรทั้งหลายแหล่ก็เปลี่ยนหมดนะครับ ส่วนลูกสูบนี่ไม่มีปัญหาครับ ถึงไม่ติดไม่อะไรก็เจ้าของก็บอกกินน้ำมันเครื่อง นะครับ ลูกไม่มีรอยติดไม่มีอะไรแต่ว่าพวกซีลกั้นวาล์วพวกนี้มันเก่านะครับซีลกั้นวาล์วที่อยู่ในฝาสูบตรงนี้นะครับ นี่ครับ กับซีลกั้นวาล์ว4ตัวที่ต้องเปลี่ยนใหม่หมดครับ ส่วนกระเดื่องวาล์วน็อตตั้งวาล์วก็ใช้ได้ครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่ลายนะครับ ทั้ง4ตัว ครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่ลายครับน็อตตั้งวาล์วดีก็ไม่เป็นไรครับ หัวเทียนก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเปลี่ยนครับ เนี่ยครับซีลกั้นวาล์วยามาฮ่านะครับ เดี๋ยวช่างสอนจะเปลี่ยนให้บดวาล์วแล้วเปลี่ยนซีลใหม่ ครับ ส่วนลูกเสื้อลูกที่มาก็เป็นเสื้อ ตีปอกลูก57 มิลนะครับ เดี๋ยวก็จากสำนัก เพื่อนๆกันนี่แหละครับ ที่เขาซื้อกันมา ครับ แล้วก็ส่วนตัวเร่งโซ่เดี๋ยวช่างสอนก็จะเปลี่ยนเป็นปรับมือให้นะครับอ๋อไม่ใช่สิ รู้สึกว่าเขาจะซื้อมาแล้วครับมันไม่ต้องทำนะครับ ซื้อตัวพิเศษมานะสำนักอะไร AKK อะไรนี่แหละครับที่ซื้อมานะครับ ก็ คงวิเคราะห์ของเสียก็คงมีประมาณนี้ครับ ครับ ส่วนคาบูเดี๋ยวก็อาจจะล้าง แล้วก็อาจจะบำบัดลูกลอยให้ใหม่นะครับ ก็ซ่อมบำรุงนะครับคาบูนะครับ ส่วนลูกยางเจ็ตก็ไม่มีแล้ว นะครับเนี่ยลูกยางเจ็ตไม่มีเหลือเลย ครับ ขาดเหลือตะก้านเนี่ยครับ เหลือตะก้านไม่มี <laughs> ไม่มีลูกยางแล้วครับ ก็คงจบวิเคราะห์สำหรับ Spark 135 คาบูคลัตช์มือคันนี้ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวไว้ชมตอนที่ประกอบเสร็จแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมช่างสอนวงสว่าง ครับ วันนี้เรามารีวิวกันตอน 17:45 น.ครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 4 เดือนพฤศจิกายน 2564 ปีสากล 2021 นะครับ 2021 ครับ ก็วันนี้เป็นรถ Spark 135 คาบู คลัตช์มือยามาฮ่านะครับยามาฮ่า Spark 135 คาบูคลัตช์มือครับ คันนี้ก็เป็นรถของคุณณัฐพงศ์ครับ มาให้ช่างสอนวงสว่างได้ทำการอัปเกรดเครื่องยนต์นะครับ แต่ว่า เป็นรูป57 มิลนะครับ คันนี้เจ้าของได้นำของมาเองนะครับ นำเสื้อสูบมาเอง ก็เป็น เสื้อลูก57 มิลนะครับ ก็ เรียกว่าง่ายๆว่า R15 นั่นแหละครับแต่ว่าเป็นเสื้อ ตีกรอบพิเศษครับ ก็แล้วก็มีเอาแกนโช้คมาให้ช่างสอนได้เปลี่ยนด้วยแกนโช้คก็เป็นยี่ห้อ YSS นะครับช่างสอนก็เปลี่ยนซีลให้แล้วก็เปลี่ยน แกนโช้คให้ใหม่นะครับเปลี่ยนแกนของยี่ห้อ YSS นี่ใส่เข้าไปพร้อมทั้งซ่อมบำรุงปั๊มน้ำนะครับเปลี่ยนซีลให้ใหม่ครับ แล้วก็ทำวาล์วทำฝาวาล์วเหมือนกันในรูปที่นำเสนอมานั่นแหละครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ก็รอ จะให้เจ้าของมารับเจ้าของก็คงจะมารับวันอาทิตย์นะครับเพราะว่า วันนี้ได้ส่งข่าวมาว่ายังติดงานอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรครับช่างสอนก็ทำเสร็จรอไว้ เจ้าของมาก็จะได้รับไปนำรถไปใช้ได้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ขั้นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้เทสให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับก็เครื่องดีครับเครื่องเงียบกริบเลยครับเพราะว่าทำใหม่ฟิตใหม่นะครับ คันนี้เป็นรถคาบูเดิมนะครับเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ เครื่องยนต์ติดแล้ว เป็นรถคาบูเดิมนะครับคาบูก็ช่างสอนก็มาซ่อมให้ใหม่นะครับมาทำการซ่อมไม่ให้ น้ำมันท่วมคันนี้น้ำมันท่วมบ่อยมีปัญหามากเรื่องท่วมช่างสอนมาทำให้ใหม่นะครับแล้วก็มีเปลี่ยนลูกยางเจ็ตนะครับให้เจ็ตทำงานพอเจ็ตฉีดดีอะไรดีก็ใช้ได้ครับเจ้าของเก่าก็อุดมาคาบูก็ใช้ไปได้นะครับก็มาปรับไล่ให้ใหม่หมดครับทั้งระบบคลัตช์ระบบอะไรช่างสอนมาทำใหม่ไล่หมดเลยทุกอย่างทั้งสภาพชุดสีด้วยครับอะไรที่ไม่ดีก็ทำให้หมดทุกอย่างนะครับทั้งระบบไฟระบบอะไรก็ตรวจเช็คให้หมดโซ่ เบรกนะครับเบรกหน้าก็ถอดมาล้างให้นะครับเพราะว่าถอดโช้คแล้วก็เลยล้างปั๊มนะครับทีแรกมาปั๊มมันหนืดนะครับเนี่ยปั๊มเนี่ยครับต้องถอดมาล้างใหม่นะครับล้างลูกสูบล้างขาใหม่ ทีนี้ก็เดินหมุนล้อให้หมุนวิวแล้วครับแล้วเบรกปึ๊บพอปล่อยเบรกก็หมุนวิวได้เลยครับ ก็ตอนนี้ก็พร้อมใช้แล้วครับ จะได้นำ ส่งเจ้าของคืนเจ้าของแล้วครับ ก็เดี๋ยวแจ้งไปนะครับว่าถ้ารถเสร็จแล้วก็จะได้มารับครับ ครับเสียงดีนะครับ ครับนี่ขนาดไม่ได้พ่วงกล่องนะครับคาบูเดิมไม่ได้พ่วงกล่องแต่ว่าบดวาล์วใหม่เก็บร่องวาล์วอะไรใหม่หมดเลยทุกอย่างเลยนะครับตะเข็บบ่าวาล์วเก็บให้หมดโล่งลื่นนะครับเร่งดีครับ ซีลกั้นวาล์วเปลี่ยนใหม่กันป้องกันการกินน้ำมันเครื่องครับ ครับก็คงจบคลิปวิดีโอ สำหรับ Spark 135 คาบูคลัตช์มือ คุณณัฐพงศ์คันนี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็โอกาสหน้าก็จะนำเสนอต่อไปครับคันนี้ก็เพิ่งไปซื้อมาได้ไม่นานเป็นรถจังหวัดเชียงใหม่นะครับแต่ว่าตัวจริงเจ้าของอยู่กาฬสินธุ์ครับ <laughs> ก็โอเคครับก็จบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับสวัสดีครับผมช่างสรวงศ์สว่าง